โอเคนะครับผมกราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพจรายงานผลบอลทาง Facebook และ YouTube นะครับ วันนี้ผมจะมารายงานผลการแข่งขันฟุตบอลประจำค่ำคืนวันที่ 12 เมษายนรวมถึงโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลประจำวันที่ 13 เมษายนให้ทุกท่านได้ติดตามและรับชมนะครับ <coughs> ก่อนอื่นเลยนั้นก่อนไปชมคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพจ YouTube ของเราด้วยนะครับ รายงานผลบอลนะจ๊ะเพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรา โอเคเราไปเริ่มต้นกันที่ผลฟุตบอลลีกา 1 โรมาเนียเลยครับ โปลิเทนิกาอาซีเอาชนะทางด้านเฮอร์มันสตัดไป1-0 วิสโตรุสคอนเซเตตาพ่ายกับการเมตันไป0-2 ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเวสต์บรอมวิชเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันไป3-0 ไบรตันเสมอกับเอฟเวอร์ตันไป0-0 ผลฟุตบอลเซเรียบีของอิตาลีคีเอโวเอาชนะปีซ่าไป2-0 ผลฟุตบอลจูบิเล่ลีกของฮอลแลนด์อัมเมเล่ซิตี้เสมอกับเทสตาไป1-1 MVV พ่ายกับโรด้าไป2-4 เอเซอักมาเยาวชนเอาชนะทางด้านดอสเดสไป4-0 ผลฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันฮอฟเฟนไฮม์เสมอกับเลเวอร์คูเซ่นไป0-0 ผลฟุตบอลกัลโช่ เซเรีย อา อิตาลี เบเวนโตพ่ายกับซัสโซโลไป0-1 ผลฟุตบอลลีกเดอร์ของฝรั่งเศส เกงกองเสมอตูลูสไป1-1 ผลฟุตบอลเซกุนด้าลีกาของสเปน อันกอร์กอนเอาชนะทางด้านของคาสเตลอนไป2-1 ผลฟุตบอลลาลิกาสเปน เซลตาบีโก พ่ายกับทางด้านเซบีย่าไป3-4 สำหรับโปรแกรมที่จะแข่งขันกันในค่ำคืนวันที่ 13 เมษายน ก็จะมีโปรแกรมฟุตบอลฟอร์จูน่าลีกาของเช็ก โดยคู่หนึ่งคู่นั้นแข่งเวลา 1 ทุ่มครึ่ง ปาดูจะพบกับสโลวาโก แล้วก็จะมีโปรแกรมเซรีบีของอิตาลี โดยแข่งเวลา 3 ทุ่ม เคโมเนเซ่จะพบกับเอมโปลี แล้วก็จะมีโปรแกรมแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษ อีกทั้งหมด 3 คู่ โดยคู่แรกนั้นจะแข่งเวลา 5 ทุ่มครึ่ง ฮันเดอร์ฟิลด์จะพบกับทางด้านของบอร์นมัธและคู่เที่ยงคืนนั้นเชฟเวนเดย์จะพบกับสวอนซี ส่วนคู่ตีหนึ่งลอตเทอร์แฮมจะพบกับ QPR แล้วก็จะมีโปรแกรมลีกวันของอังกฤษ โดยคู่แรกนั้นจะแข่งเวลาเที่ยงคืนตรง คูจะพบกับทางด้านของพอร์ตสมัธ ส่วนอีกคู่นั้นก็แข่งเวลาเที่ยงคืนเช่นกัน วีแกนจะพบกับซันเดอร์แลนด์ และคู่ถัดมาแข่งเวลาเที่ยงคืนครึ่ง FC วิมเบิลดันจะพบกับอิปสวิช ส่วนอีกคู่ที่จะแข่งพร้อมกันหมดเวลาตีหนึ่งจะมีอีก 5 คู่ ออกฟอร์ดยูไนเต็ดจะพบกับชูบิลลี่ ดอนคาสเตอร์จะพบกับเบอร์ตันอัลเบียน แบ็กพูลจะพบกับเอ็กลิงตัน โรเดสจะพบกับสวีดอน และลิงคอนจะพบกับมิตเทิลคินดอน แล้วก็ในส่วนของโปรแกรมลีกทูของอังกฤษ โดยคู่แรกนั้นจะแข่งเวลาเที่ยงคืนครึ่ง มอร์แคมป์จะพบสคันทอป ส่วนคู่ที่เหลือนั้นจะแข่งพร้อมกันหมดเวลาตีหนึ่ง ก็จะมีบาโลพบเอ็กเชเตอร์ แบดฟอร์ดพบคอรีทาวน์ นิวพอร์ตเคาน์ตี้พบคาร์ไลล์ ซันฟอร์ดพบโบตัน ฮาโรเกตทาวน์พบเลตันโอเรียน และวอร์ซอพบทรานสเมียร์ แล้วก็จะมีโปรแกรมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดที่ 2 โดยแข่งพร้อมกันหมด ทั้ง 2 คู่ โดยเตะพร้อมกันเวลาตีสอง เปแอสเชจะพบกับบาเยิร์นมิวนิก และก็อีกคู่หนึ่งนั้นเชลซีจะพบกับ FC ปอร์โต โอเคนะครับผมนี่เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลประจำค่ำคืนวันที่ 12 เมษายนรวมถึงโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลประจำวันที่ 13 เมษายนให้ทุกท่านได้ติดตามและรับชม ยังไงถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเราสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าวันนี้มีข้อผิดพลาดประการใดต้องขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วย หากดูและชอบใจฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพจ YouTube ของเราด้วยรายงานผลบอล เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเราสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ